คนพวกนี้ไม่โง่นะฮะคนพวกนี้มีสมองครับ เขารู้ว่า พิธีกรรมจากอาจารย์ฆราวาสคนที่เขาเรียกว่าอาจารย์เนี่ยมากราบไหว้แล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหน้าที่การงานเขาดีขึ้นเรื่องสภาพการเงินเขาคล่องตัวจริง เขาจึงมาเป็นลูกศิษย์ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับ นิตยสารแม่นาคในรูปแบบของ YouTube Channel นะครับ วันนี้มากับ สายฝนนะฮะสายฝนปล่อยๆแต่ปล่อยยาวๆนี่เสื้อผ้าที่ตากไว้ไม่แห้งนะครับ ตกตั้งแต่บ่ายนะก็ดีฮะถือว่าอากาศ ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน ก็ คลิปนี้ก็คงจะคุยกันด้วยเรื่องราวของวัตถุมงคล บ้านมนตราที่ท่านอาจารย์ต่อ เอาไปทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกที่ เกาะฮ่องกงนะครับประเทศฮ่องกง โดย สินแสเบอร์หนึ่งของฮ่องกง หลายคนสงสัยว่าสินแส ของฮ่องกงนี่ ปลุกเสก ค่าทำพิธีได้แพงไหมหลักแสนครับหลักแสน ถ้าถามว่าอาจารย์ต่อไปคราวนี้เอาวัตถุมงคลเวอร์ชันสองของบ้านมนตราไปเนี่ยจะคุ้มไหม คือคนที่ทำวัตถุมงคลด้วยจิตบริสุทธิ์นะผมจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าเขาไม่ดูหรอกครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เราอย่าปฏิเสธนะครับว่าวัตถุมงคลเนี่ย ไม่ได้ช่วย วัตถุมงคลที่ดีจริงๆนะครับเพื่อนๆจะบอกเลยว่าจะต้องทำให้คนที่บูชาเนี่ยชีวิตดีขึ้นแบบรวดเร็ว วัตถุมงคลหลายๆสำนักที่ลงในหนังสือแม่นาค ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาแล้วทั้งสิ้น สบายใจได้นะครับว่า ผมจะไม่เอาวัตถุมงคลประเภทกระเลวกระลาดไม่ปลุกเสก เพื่อมาลงหนังสือเพื่อให้ผมได้ค่าโฆษณา แต่ ท่านผู้ชมท่านผู้อ่านหนังสือแม่นาคที่มีบุญคุณกับผมเนี่ย เขาจะ ได้รับความเสียหาย วัตถุมงคล สังเกตได้ว่าคลิปที่แล้ว ผมลงไว้เนี่ย ก็มีการแซว แซวเกี่ยวกับอาจารย์ฆราวาสว่ามีวิชาอาคมแน่หรือ ผมจะบอกนะครับว่าคนที่มีวิชาอาคมจริงๆนะครับเขาไม่อวดตัวหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องพิสูจน์ก็คือว่าพิธีไหว้ครูแต่ละครั้ง อาจารย์ฆราวาสได้รับการต้อนรับจากลูกศิษย์ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะเป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้ระดับปริญญานะฮะปริญญา บางคนทำงานในเงินเดือนหลายหมื่นบาท รถเก๋งที่ขับนี่คันละเป็นล้าน คนพวกนี้ไม่โง่นะฮะคนพวกนี้มีสมองครับ เขารู้ว่า พิธีกรรมจากอาจารย์ฆราวาสคนที่เขาเรียกว่าอาจารย์เนี่ยมากราบไหว้แล้วทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหน้าที่การงานเขาดีขึ้นเรื่องสภาพการเงินเขาคล่องตัวจริง เขาจึงมาเป็นลูกศิษย์ เราเข้าใจตรงกันนะครับ กลับมาคุยเรื่องวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลบ้านมนตราหรืออะไรก็ตามที่เขาอึมครึมนะครับเพื่อนๆหรือแม้แต่วัตถุมงคลในตำนานนะฮะ คดขนุนนะครับหรือแม้แต่เขี้ยวเสือเศียรพญานาคนะฮะแล้วก็มีวัตถุมงคลรายการใหม่เอ่อขุนแผนสะกดทัพ ตะกรุดนางพิมพ์อะไรพวกนี้ฮะ เน้นในเรื่องของเมตตามหานิยมและเกี่ยวกับสภาพการเงินเป็นหลัก วัตถุมงคลพวกนี้อาจารย์ต่อไปให้สินแสฮ่องกงทำพิธีปลุกเสก เอาวัตถุมงคลสายเมตตามหานิยม ไปทำพิธีปลุกเสกโดยสินแสฮ่องกงที่มีความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคแน่นอนเลยครับ อำนาจฤทธานุภาพของวัตถุมงคลที่อาจารย์ต่อตอนแรกทำขึ้นมาเพื่อเรื่องเมตตามหานิยม ทุกอย่างจะมีความเพิ่มขึ้นมาก็คือในด้านของโชคลาภทันที เพื่อนๆบูชาวัตถุมงคลถ้าหากว่าไม่มีความพร้อมนะเลือกเอาอย่างหนึ่งอย่างใดไปก็ได้เพื่อนจะได้ครบ ครบครอบจักรวาล อันนี้อาจารย์ต่อทำถูกนะฮะที่แบกสัมภาระไปเยอะเลยนะไปปลุกเสกที่ฮ่องกง ตรงนี้เองครับ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์คารวาส เพียงไม่กี่คนนะฮะที่ลงทุนถึงขนาดนี้โดยที่มองข้ามคำว่าค่าใช้จ่ายโดยที่มองข้ามคำว่าต้องให้ค่าทำพิธีสินแสฮ่องกงคนนี้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับผมไม่ขอระบุแต่รู้ว่าเป็นเงินหกหลักนะครับ เงินหกหลักนี้ถ้าอาจารย์ต่อเก็บไว้มันก็สบายๆทำไมจึงเอามาวัตถุมงคลแค่หลักพันนะฮะอาจารย์ต่อบอกว่า จะต้องทำให้ลูกศิษย์เนี่ย จำชื่ออาจารย์ต่อไว้เลยว่าเดือดร้อนปั๊บ พึ่งใครไม่ได้อาจารย์ต่อจะเป็นที่พึ่งของลูกศิษย์พวกนี้ ในราคาเบาๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆที่ถามผมมาว่า อยากจะไปสาวน้ำตาเทียนกับท่านอาจารย์ต่อเพื่อทำให้ยกดวงทำให้ดวงชะตามันดีขึ้นอาชีพการงานดีขึ้นหน้าที่การงานเจริญขึ้น พิธีสาวน้ำตาเทียนนี้ ตรงเป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆเป็นการยกนะยกดวงตัวเองให้สูงขึ้น ติดต่อท่านอาจารย์ต่อนะครับ ท่านจะเข้าที่บ้านมนตราสาขาลาดพร้าวสำนักใหญ่เนี่ย เป็นออฟฟิศใหญ่ของท่านเนี่ยทุกวันอาทิตย์ยังไงโทรไปก่อนนะครับโทรไปถามว่าเอออาจารย์ต่อเข้าหรือเปล่านะครับวันอาทิตย์นี้ จะขอทำพิธี มหามงคลเสาน้ำตาเทียน ตอนนี้วัตถุมงคลของบ้านมนตรานะฮะ มีหลายๆสาขาตอนนี้การรับสายอะไรก็ตามเนี่ย หลายคนชมมานะครับว่าได้รับการตอบรับที่ดีมาก ก็โอเคนะฮะคนเราบางทีเนี่ยมันอยู่ด้วยใจนะครับอยู่ด้วยใจกันว่าเออ ในเมื่อเพื่อนนะฮะตรงจุดนี้มาวัตถุมงคลช่วยลูกศิษย์ลูกหา ความที่เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยจะจับมือกันนะครับประสานเป็นทีมงานเดียวกัน เพราะฉะนั้นโทรมานะครับปรึกษาวัตถุมงคลเป็นอะไรก็ตามเนี่ยไม่บูชาวัตถุมงคล เขาก็ตอบคำถามทุกคำถามที่ ลูกศิษย์ลูกหาอยากจะรู้ให้เข้าใจนะครับ หลายสาขานะครับตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ดีขึ้นการต้อนรับลูกของลูกศิษย์ดีขึ้น ยังไงก็ฝากฝากหลายๆสาขานิดนึงนะครับว่า เราเนี่ยอย่าไปมองแก่ประเภทที่เรียกว่าเงินอย่างเดียว บางทีนะครับลูกศิษย์ลูกหาของเราเนี่ยเขาเดือดร้อน เราเอาให้เขาพ้นวิกฤตตรงนี้ให้ได้ เมื่อเขาลืมตาอ้าปากได้แล้วเขาไม่ลืมเราหรอกนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์ต่อจะบอกกับผมตลอดเวลาว่า วัตถุมงคลของบ้านมนตราทำไมจึงขายถูกกว่าเขาทั้งที่คนอื่นเนี่ยเขาขายเป็นหลักหมื่นนะฮะแต่อาจารย์ต่อขายในราคาหลักพันต้นๆเพราะอะไรครับเพราะถือว่า ต้นทุนจริงๆค่าใช้จ่ายจริงๆมันเท่านี้ และอาจารย์ต่อก็บอกแล้วก็มีเงินมีงานมีการทำเป็นอย่างเรียกว่า ระดับผู้บริหารนะ เขาจึงไม่สนใจตรงจุดนี้ ช่วยลูกศิษย์ให้พ้นทุกข์ โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีวัตถุมงคลของท่านอาจารย์ต่อหลายๆรายการนะครับมาเสนอเป็นลำดับไปแต่ทุกรายการนี้ผ่านพิธีปลุกเสกที่ฮ่องกงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับสดๆร้อนๆมีภาพให้ดูนะฮะ เอาละครับคลิปนี้เราสะพายกล้องท่องวัด ไปที่วัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันครับเป็นแหล่งกำเนิดพระขุนแผนคือวัดบ้านกลางนะครับ พระขุนแผนจริงๆแล้วชื่อเดิมของพระขุนแผนนี้ไม่ใช่ชื่อพระขุนแผนนะ แต่เขาเรียกว่าเป็นพระพายแก้วนะฮะเป็นพระที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีประเภทที่เรียกว่าสายเมตตามหานิยมของจังหวัดสุพรรณบุรี การที่ตั้งชื่อเป็นพระขุนแผนเนื่องจาก สมัยก่อนเนี่ยฮะ ที่วัด ที่ที่แหล่งกำเนิดพระขุนแผนก็คือวัดบ้านกลางเนี่ย ไม่ชื่อวัดบ้านกลางนะฮะ เปลี่ยนชื่อมาไม่รู้กี่ชื่อเลยนะฮะสุดท้ายก็มาอยู่ที่วัดบ้านกลางนี่เองครับเป็นแหล่งกำเนิดของพระ ขุนแผนนะฮะ เล่ากันว่าพระขุนแผนเนี่ยนะครับคนที่สร้างก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนที่ยกกองทัพมา ยันทัพพระมหาอุปราชาที่ดอนเจดีย์นะครับ ในขณะที่เรายังตั้งข้อสงสัยอยู่ครับว่า ยุทธหัตถีจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับบางคนก็บอกว่าอยู่ข้างๆกำแพงเมืองในอโยธยาอยุธยานั่นเองบางคนบอกไปนู่นเลยเมืองกาญนะครับ รบกันที่เมืองกาญทำไมอ่ะก็เจอพวกเรียกว่าเออที่อาวุธศาสตราวุธมากมายนะฮะมีกระดงกระดูกช้างมีกระดิ่งที่เขาผูกช้างนะฮะเยอะแยะไปหมด ก็สันนิษฐานว่าไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอพนมทวนนะฮะแต่บางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่มาที่จังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์ต่างหากเนี่ยที่รบกันก็มีหลักฐาน ก็เถียงกันไปไม่รู้ไม่รู้จักจบจากสิ้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า ไม่น่าจะผิดพลาดก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับให้ทหารเนี่ยทำพระผงสุพรรณเออทำพระทำพระขุนแผนผมก็ติดผงสุพรรณนะฮะ ทำพระขุนแผนที่วัดบ้านกลางเนี่ยฮะนะทำที่วัดบ้านกลาง สมัยก่อนการทำพระเนี่ยบอกเลยว่าเป็นทำถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ยมันมันมากมายมหาศาล แล้วคนเนี่ยไม่เอาพระเข้าบ้านนะครับเพราะถือว่าวัดกับพระเนี่ยควรจะอยู่ด้วยกันโดยเฉพาะพระเครื่องเนี่ยเขาไม่เอาเข้าบ้านนะครับฉะนั้นจึงมีเรื่องเล่ากันว่าพระในกองสุมอยู่เต็ม วัดบ้านกลางเลยมันเป็นของแบบไร้ค่า เด็กเลี้ยงควายเนี่ยเอามาล่อนเล่นกันลงน้ำเลยนะฮะมันไม่มีค่าไงฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยคนที่บูชาไปแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เช่นนั้นนะครับ เรื่องเมตตามหานิยมโดยเฉพาะเรื่องหญิงเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหมันดีมากๆเลยนะครับใครพกพระขุนแผนไปนะแน่นอนเลยสาวติด มีคำกล่าวว่าระหว่างรถเก๋งรถรถใบรถรถเบนซ์ป้ายแดงนะเล่นเล่นเบนซ์เนี่ยนะกับขุนแผนเนี่ยคนฉลาดเขาจะเล่นพระขุนแผนนะฮะเพราะว่าทำให้หญิงติดนะฮะแต่รถเบนซ์ไม่มีสิทธิ์แต่ในความเป็นจริงแล้วผมว่าปัจจุบันเนี่ยฮะพวกน้องนางทั้งหลายนะครับมองรถเบนซ์เป็นหลักนะฮะ ฉะนั้นคนที่มีพระขุนแผนก็ต้องคิดหนักหน่อยนะครับ ปัจจุบันพระขุนแผนสภาพสวยๆนี่ก็ราคาหลักล้านนะครับหลักล้านอยู่นะฮะสภาพไม่สวยก็ลดหลั่นลงมา อะไรก็ตามครับคิดว่าตัวของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะวัตถุมงคลเป็นเพียงตัวช่วยนะฮะทำตัวให้ดีนะครับคู่กันแล้วไม่แคล้วกันผมมีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆระหว่างนี้ก็มีภาพให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าภายในวัดเอ่อบ้านกลางเนี่ยมีพระพุทธรูปอายุประมาณห้าหกห้าหกร้อยปีนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะไปกราบไหว้ขอสิ่งที่ไม่เกินกรรมตัวเองและจะ สำลิดผลนะครับ ลองไปดูนะฮะมีเจ้าแม่ตะเคียน ซึ่งถือว่าเป็นอะไรเจ้าแม่ตะเคียนที่มีความเฮี้ยนมากๆ คนที่เขาทำเป็นเจ้าของโรงเลื่อยนะได้ไม้ตะเคียน มาเก็บไว้ในโรงเลื่อยนะฮะ ปรากฏว่าเจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันนะบอกว่า ไม้ที่เอามานี่เป็นไม้ตะเคียนฉะนั้นอยากจะไปอยู่ที่วัดบ้านกลางนะทำให้ชาวบ้านเนี่ย ปลดหนี้ปลดสิน เจ้าของโรงเลื่อยก็จึงมาที่วัดบ้านกลางเอามาถวายหลวงพ่อนะครับก็มีคนไปกราบไหว้แล้วก็ได้โชคลาภกันนะก็มีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้ เป็นเรื่องของเอ่อความเชื่อทั้งหมดเป็นเรื่องความเชื่อ โดยสรุปคลิปนี้นะคลิปนี้นะเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆเลยนะครับถ้าหากเพื่อนมีความเชื่อมีความพร้อมในเรื่องของปัจจัยก็ไปบูชาวัตถุมงคล บูชาเอ่อเครื่องรางของขลังของบ้านมนตรานะครับที่ ผ่านพิธีปลุกเสกโดยสินแสเบอร์หนึ่งของฮ่องกงเลยนะครับ สินแสนี่ค่าตัวหลักแสนนะครับหกหลักนะครับอาจารย์โตก็ยอมนะฮะเพื่อลูกศิษย์ลูกหา เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้ ยังไงก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดนึงนะฮะเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ไป ทำสารคดีที่ที่จังหวัดชลบุรีมาก็ ขับรถมาค่อนข้างเพลียนะฮะค่อนข้างเพลียแล้วก็ทำงานทั้งวันอากาศก็ค่อนข้าง ร้อนนะครับค่อนข้างร้อน ตะกุกตะกักหน่อยคลิปนี้เพื่อนๆนะฮะแล้วบอกนิดนึงนะครับว่ามารยาทของการ คอมเมนต์นะครับใน YouTube เขาจะไม่แขวะ ทำนองหาเรื่องกัน ถ้า คุณไปแขวะ หนุ่มกรรชัยนะหรือพี่สรยุทธ์นะ บอกเลยว่าคุณไม่ได้ผุดได้เกิดอะ เพราะสองท่านนี้พิธีกรพิธีกรสองท่านนี้บอกมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับมีความเป็นตัวของตัวเอง เขามีสไตล์ของเขาเขาเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่มีความรู้ เพราะฉะนั้นไปแขวะเขาเนี่ย เจ็บทุกรายนะครับ มีมารยาทหน่อยนะฮะผมบอกเลยมีมามีมารยาทหน่อยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะคุณไม่ดูช่องนี้คุณไม่เชื่อเรื่องสายมูไม่เรื่องเอ่อพระเวทมนต์ดำอะไรนะฮะไอ้ไม่ใช่ว่าเกี่ยวมนต์ดำผมไม่มีนะฮะ ก็ยังคงตะกุกตะกักอยู่เช่นเคยไปดูช่องอื่นเลยนะฮะไม่ต้องไปดูช่องผมนะครับ ผมทำสไตล์ของผมนะฮะผมมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะเกี่ยวกับสายมู ชอบไปตะเวนไหว้พระผมพาไป โอเคครับจบแค่นี้เพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ